สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกจ้าวมวยไทยจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 3 เวลาประมาณเที่ยง 15 เป็นต้นไป วันนี้วันเสาร์ที่ 20 กันยายน พุทธศักราช 2568 นะครับคู่แรกนั้นก็จะเป็นทางด้านเสือฝั่งซ้ายเกียรติธงยศพบกับทางด้านเดโชชัยราชานนท์ พิกัดน้ำหนัก 113 ปอนด์ คู่ที่ 2 จะเป็นทางด้านโชโฉบูมเด็กเซียนพบกับทางด้านเลียงผาดาวเด่นมวยไทยพิกัดน้ำหนัก 104 ปอนด์คู่นี้เจ้าโชโฉวันนี้มาแทน และเคยพลิกชนะน็อกมาด้วยนะครับหลังจากโดนนับ 8 แต่ว่าก็พลิกชนะน็อกมา คู่ที่ 3 คู่เอกรายการวันนี้ก็จะเป็นพลาดน้อยทีเบมยิม หรือเจ้าพลาดน้อยสอสมหมาย พบกับซุปเปอร์เจ๋งที่เด99พิกัดน้ำหนัก 141 ปอนด์ คู่ที่ 4 คู่ปิดท้ายรายการวันนี้ก็จะเป็นปราบปรามเล็กชอวสันต์พบกับทางด้านยอดซุปเปอร์ ลูกเจ้าแม่สายวารีพิกัดน้ำหนัก 140 ปอนด์นี่คือคู่มวยและน้ำหนักในวันนี้นะครับ แฟนคลับก็อย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอด @PK24 ลายพักยกระบบอัตโนมัตินะครับสิ่งดีๆที่ผมแนะนำ ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูล เพื่อสมัครได้เลย ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับหากติดขัดหรือไม่เข้าใจตรงไหนโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ 093 005 0480 ผมพร้อมให้คำแนะนำทุกๆท่านเลยนะครับที่ตรงนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เรทเปิดมาช่อง7 สีช่อง3ออมน้อยนี่เปิดมาก่อนวันชก2วัน3วันเลย รายการศึกมวยวันรายการยอดฮิตณเวลานี้เปิดมาก่อนวันชกเป็นอาทิตย์ ทุกวันที่มีมวยก็จะมีราคาเรทหลังการชั่งน้ำหนัก เราเข้าไปดูเข้าไปจดข้อมูลไว้นะครับเข้าไปศึกษาแล้วนำมาเปรียบเทียบกับราคาเรทก่อนมวยขึ้นชกเรทไหลต่อไหลรองไปทางไหนเราก็จะรู้ เราก็เห็นด้วยตนเองนะครับไม่มีใครหลอกเราได้ที่ตรงนี้นะครับราคา100ละบาท200ละบาทเปิดให้เรารอกตัวบังทุนใช้สิ่งดีที่ตรงนี้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับ ออกตัวสุขขังวัดดวงมรณังยังใช้ได้เสมอไป HPK 24 ที่เดียวจบครบทุกความมัน การันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบผมเลยนะครับคู่แรกนั้นเสือฝั่งซ้ายเกียรติธงยศ ตัวนี้กระดูกมวยยังน้อยแต่ว่าหนักแรงเดินดีนักชกจากสปป.ลาว เตะต่อยรุนแรงทางผู้ใหญ่ไก่เรนูนี่เป็น ทีมงานที่ น่าเสือแรงอยู่แล้วนะครับช่วง7 สีช่อง3ออมน้อยเนี่ย เขาถ้าเขามาเขามาสู้ตลอด วันนี้เจอกับเดโชชัยราชานนท์ เดโชชัยในประเภทเขาเกมหนักแรง กระดูกดีซ้ายเนียนนะครับขวางหน้าดันแทงต้นๆนี่ไปก่อน เจ้าเดโชชัยนี่ก็คือเจ้าเด่นลำปาวปอคนส่งยิม ซ้ายเนียนแข็งแกร่งหน้าเสือคู่นี้ใกล้เคียงกัน แต่ว่าเดโชชัยราชานนท์เนี่ยสายใต้เขาจะดันแรงอยู่แล้วนะครับ คู่นี้ผมชอบที่เดโชชัย ขวางหน้าดันแทงตีนซ้ายเนียนหนักแรงฉลาดรวดเร็วไปก่อนแน่นอน ราคาไหลก็ตัวบางทุนเอาแพ้ชนะก็จะได้ตังค์ เล่นเอาตังค์ครับเข้าไปที่เดโชชัยราชานนท์นะครับ ทั้งฝีมือดีฉลาดรวดเร็วหน้าเสือก็ดีวันนี้เข้าแล้วอย่าลืมตัวบางทุน คู่ที่2ครับโจโฉบุญบึกเซียนวันนี้เป็นมวยมาแทน หรือเจ้าโจโจ้นะครับ กระดูกดีหนักแรงได้ใหญ่แต่ว่ามาแทน เลียงผาดาวเด่นมวยไทยหรือเจ้าลาเล่จักรยานมวยไทย ตัวนี้ก็หนักแรงเก๋าเกม เป็นมวยในรายการ คู่นี้ผมชอบไปที่เลียงผา การเตรียมตัวดีกว่าถึงรูปร่างจะเสียเปรียบแต่ว่าวันนี้ผมมองว่าท้ายๆน่าจะเอาอยู่ การเตรียมตัววันนี้ดีกว่าน่าติดตามครับ มาดูคู่เอกรายการครับพระหลัดน้อยทีเบมยิมพระหลัดน้อยสอนสมหมายประเภทเก๋าเกมหนักแรง แต่ก่อนชกอยู่ช่อง3ประจำนะครับต่อยเมื่อรอบอีซูซุเนี่ยเก่ง หยุดไปนานนิดหนึ่งกลับมา ดู2ไฟเนี่ยร่างกายเริ่มเข้าที่ เจอกับทางด้านซุปเปอร์เจ๋งซุปเปอร์เจ๋งศิษย์ครูเยี่ยมเดิมจากนางรอง ซ้อมที่เด็ก99กับเฮียตีนะครับ ซุปเปอร์เจ๋งนี่ประเภทสู้จริงร้ายมากแต่ว่าอันตราย คู่นี้ผมชอบไปที่ความมั่นคง ความเชื่อถือดีกว่า ผมชอบไปที่ พลัดน้อยสอสมัยครับปิดท้ายรายการด้วยปราบปรามเล็กจอวสันต์ ตัวนี้หนักแรง เจอกับยอดซุปเปอร์ คู่นี้ไม่ห่างกันมากแต่ผมยังชอบไปที่ความมั่นคงของปราบปรามเล็กชอวสันต์นะครับสรุปมารักมาชอบวันนี้คู่แรกชอบไปที่เดโชชัยราชานนท์เข้าไล่ลืมหมกตัวบางทุน คู่ที่2ชอบที่เลียงผา ดาวเด่นมวยไทยการเตรียมตัวดีกว่า คู่ที่3ชอบไปที่เพชรหลัดน้อยสอสมัย ผมมองว่ามาตรฐานดีกว่านะครับ น่าติดตามมาก และปิดท้ายรายการด้วยปราบปรามเล็กชอวสันต์ตัวนี้อันตรายเข้าแล้วลงตัวบางทุนนะครับขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีผมมาโดยตลอด พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ